That it's easy to figure you out. If I can have you now, then easy's what I'm about. Do I want you or do I want the commitment?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kanok is Happy นะคะ วันนี้วันหยุดของเราเนาะ เราก็เลยแบบว่าต่างสภาพสักเล็กน้อยนะคะ ก็แบบชุดนงชุดนอนก็ว่าไปนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาฟอกฟันขาวง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ ทุกคนก็คือว่า เราเนี่ยได้ไปเจอนะคะ ตัวอุปกรณ์ฟอกฟันขาวเนี่ยตัวหนึ่งใน IG นะคะ ทุกคนเราก็เลยเอ้าเห็นรีวิวค่อนข้างที่จะเยอะดาราก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปถอยมานะคะ ชื่อว่าลินีนั่นเองนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนแพ็กเกจดีมากหนามากนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเครื่องหมายอย.นะคะ ทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเบียร์ จัดฟันมาใช่ไหมทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็ถอดเหล็กมาประมาณ4เดือนแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ไม่ได้ไป เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ไปทำความสะอาดช่องฟัน แล้วก็ไม่ได้ไปขูดหินปูนนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าฟันเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยก็แบบแอบกินชาเย็นเล็กน้อยนะคะ ทุกคน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าฟันค่อนข้างที่จะเหลืองแล้วนะคะ ทุกคนดูดิ นี่นะคะ เราก็เลย ไปซื้อเจ้าตัวนี้มานะคะ เป็นอุปกรณ์ฟอกฟันขาวนั่นเองนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ย จะเอาให้ดูนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ทุกคน อันนี้ก็คือแบบเหมือนหลอดเจลนะคะ ไว้แบบฟอกฟันเนาะ แล้วก็มี อะไรหล่น นี่ ก็มีตัวนี้ค่ะ เป็นคู่มือนะคะ ถ้าใครแบบมือใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงก็อ่านข้อมูลอันนี้ก่อนได้นะคะ แล้วก็นี่เลย ตัวนี้จ้า ตัววัดสีฟันของเรานะคะ ทุกคนว่าฟันเราเหลืองแค่ไหนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ ไว้ เขาเรียกอะไรอะไว้ฟอกอะนั่นแหละนะคะ เขาเรียกเครื่องเทรอะไรสักอย่างนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพลาสติกไว้ครอบกับตัวเครื่องนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรา มาลองทำกันดีกว่าเนาะทุกคนว่า จะ ได้ผลจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาวัดสีฟันกันก่อนนะคะ ทุกคนก็เขินนิดนึงเนาะ <laughs> ก็อันนี้นะคะจากแบบขาวไปเหลืองมากๆนะคะ ก็ เรามาดูซิ นี่ ยังไง ยังไง อย่างนี้เลยไหมไม่ ประมาณไหนวะทุกคน <laughs> นี่หรอ6 7 8ประมาณนี้ปะ ก็ประมาณ น่าจะเบอร์6 7 8อะทุกคนเราคิดว่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะคะว่าจะขาวขึ้นจริงไหมนะคะ แล้วก็จะขาวประมาณกี่ระดับนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาใส่อุปกรณ์กันนะคะ ทุกคนว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะนี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง ฟอกนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เขาก็จะมีฐานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาฐานตัวด้านบนออกนะคะ แล้วก็เอาพลาสติกออกนะคะ แล้วก็ใส่ได้ตามปกตินะคะ มันก็จะขึ้นไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นตัวพลาสติกครอบนะคะ ทุกคน เราก็ ยัดเข้าไปนะคะ นี่นะคะได้แล้วนะคะ โอเค นี่นะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะเอาตัว เจลนะคะ ซึ่งตอนแรกมันจะเป็นหัวแบบนี้ใช่ไหมทุกคน เราก็ แกะออกนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาตัวเข็มเนี่ย เสียบเข้าไป ซึ่งเข็มของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ให้มันเป็นหัวแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปจ้า แบบนี้นะคะ อย่างนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าให้ใส่แค่แบบ 0.3 ขีดนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราลองมาใส่ ในนี้กันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่เจลลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันเลยเนาะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยให้รอประมาณ 15-20 นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ใส่เสร็จปุ๊บเราก็จะแบบกวาดห้องอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ รอเวลานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะขาวขึ้นมากี่ระดับนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันพร้อมๆกันนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ <laughs> อืมอืม อืม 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 ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็ฟอกฟันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่ฟอกไปแล้วเนี่ยจะขาวขึ้นมากี่ step นะคะ จากรอบแรกเนี่ยที่เราวัดไปนะคะ คือเราวัดไปได้เบอร์ที่ประมาณ 6 7 8 นะคะทุกคน แต่ว่าเราให้เป็นเบอร์ 6 ละกันเนาะ เพราะว่า 7 เนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันเหลืองไปหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะว่าหลังเนี่ยเป็นยังไง 5 ไหม หรือ 4 5 เราว่า 5 ทุกคน ประมาณ 5 นะคะ ขึ้นมา step หนึ่งนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าการฟอกฟันครั้งแรกเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เห็นผลก้าวกระโดดมาจนถึง 2 หรือ 3 นะทุกคน เราก็ต้องใช้เวลากันสักเล็กน้อยนะคะทุกคน เพราะว่าในคู่มือเนี่ยเขาบอกไว้ว่าสามารถฟอกได้ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์เลยนะทุกคน ก็เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราฟอกแบบทุกวันอะ 3-4 วันอย่างเงี้ย ก็อาจจะเห็นผลเร็วขึ้นนะคะทุกคน อาจจะแบบก้าวกระโดดไปถึง 1 เลยก็ได้นะคะทุกคน ก็ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลก่อนได้นะคะทุกคน หรือเข้าไปดูรีวิวก่อนก็ได้นะคะ ในอินสตาแกรมนะคะทุกคนที่เขียนว่าลินีนะคะ ตามอันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นชื่อแล้วก็เป็นรูปภาพแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลก่อนได้เนาะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าประทับใจนะ มันก็ขึ้นมาตั้ง1 step อะทุกคนก็ต้องใช้ระยะเวลากันต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย งดกินชาเย็นนะจ๊ะ แล้วก็งดแบบสูบบุหรี่แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าแบบทำนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพฟันของเรานะคะทุกคน ก็สำหรับเราเนี่ยเราก็จะพยายามงดชาเย็นนะคะทุกคน ก็นะคะ เราก็จะมาฟอกฟันอีกเรื่อยๆนะคะทุกคน หวังว่าเราอาจจะฟันขาวมากกว่านี้เนาะ ก็สำหรับใครนั่นแหละที่สนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูข้อมูลก่อนได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฟันขาวแล้ว นิดนึง <laughs>